ทำยังไงให้บริษัทมีกำไรเพิ่ม โดยที่ไม่ต้องไปสู้รบแย่งชิงกับคู่แข่ง หลายๆธุรกิจนะครับที่อยากจะเพิ่มกำไร ก็จะมีไอเดียว่า เอ้ย เราจะต้องสร้างของใหม่ๆขึ้นมา เราจะต้องมีไอเดียเจ๋งๆ เปลี่ยนโลก แล้วก็สร้างกำไรจากจุดนี้ ซึ่งก็ถูกครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีที่ใกล้ตัวมากกว่านั้น ที่ทำให้ตัวของธุรกิจสามารถเพิ่มกำไรได้ครับ โดยที่ไม่ต้องไปแย่งชิงส่วนแบ่งกับตลาด หรือว่าฟาดฟันกับคู่แข่งอย่างเอาเป็นเอาตายมากมาย รวมถึงว่าเราเนี่ยจะไม่กระทบต่อความผันผวนของตลาด ต่อความเปลี่ยนแปลงของความต้องการของลูกค้าด้วยครับ ซึ่งก็สามารถทำให้ธุรกิจเนี่ยมีกำไรเพิ่มได้เช่นเดียวกันครับ สิ่งนั้นคือการ ลดต้นทุนครับ สวัสดีครับ ผมใหญ่ชนาลาจาก Project One นะครับ บริษัทออกแบบและพัฒนานวัตกรรมซอฟต์แวร์ เพื่อแก้ไขปัญหาให้ธุรกิจและโลกใบนี้ดียิ่งขึ้นด้วย Technology ครับ ต้นทุนทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราอยากได้อะไรมาสักอย่างเนี่ย เราก็ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยน ซึ่งการแลกเปลี่ยนนั้นก็คือต้นทุนที่เราจะต้องใช้ ซึ่งต้นทุนในทางธุรกิจเนี่ย ถ้ามองแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือทางตรงก็คือเป็นตัวเงิน ไม่ว่าเราจะเป็นการจ้างคน ซื้อวัตถุดิบ หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็มีต้นทุนอีกอย่างนึงนะครับ ที่สำคัญมากๆเลย ที่เป็นตัวชี้วัดสำคัญด้วย ว่าเราเนี่ยจะสำเร็จหรือเปล่าในธุรกิจนะครับ ก็คือต้นทุนของเรื่องเวลา และต้นทุนของการเสียโอกาสครับ แล้วมันสำคัญยังไง ทำไมเราถึงต้องไปลดมัน เพราะว่าถ้าเราลดต้นทุนได้นะครับ ส่วนต่างของสิ่งที่เราจะได้มาหรือก็คือกำไรเนี่ย จากรายได้ที่เข้ามา เราจ่ายต้นทุนที่น้อยลง เราก็จะได้ส่วนแบ่งที่มากขึ้นของกำไรที่กลับมาครับ เนี่ยแหละครับคือคีย์สำคัญครับ ที่จะทำให้ตัวบริษัทเนี่ยเพิ่มกำไรได้จากการลดต้นทุนตรงนี้ครับ ซึ่งวิธีลดต้นทุนของธุรกิจเนี่ยก็สามารถทำได้หลากหลายวิธีครับ อย่างเช่นเราจะทำยังไงได้ไหมให้พนักงานของเราเนี่ยเค้นศักยภาพของตัวเองมาให้ได้มากที่สุด ทำงานเท่าเดิมแต่ได้ผลลัพธ์ที่มากยิ่งขึ้น หาวิธีที่ทำให้เขาเนี่ยทำงานเดิมๆโดยใช้เวลาน้อยลง หรือไม่ต้องทำเรื่องซ้ำๆได้หรือเปล่า หาวิธีที่จะทำให้การใช้วัตถุดิบของเราเนี่ยคุ้มค่ามากที่สุด รวมถึงขยายทีมจากรากฐานที่เราปรับปรุงมาแล้วอย่างสมบูรณ์เนี่ยเพื่อให้คนสามารถใช้กระบวนการนี้ในการเพิ่มประสิทธิภาพขององค์รวมได้ และโดยเฉพาะการที่เราทำให้งานของเราเนี่ยใช้เวลาลดลงในสิ่งที่เราทำในแต่ละอย่างได้เนี่ยครับ มันสำคัญมากกว่าที่คิดครับ มันมีประโยชน์มาก โดยเฉพาะอย่างเราเนาะ ลองยกตัวอย่างว่าถ้าเราเป็นผู้นำของธุรกิจเนี่ยครับ แล้วเรามีเวลามากขึ้น เวลาตรงนั้นเนี่ยแทนที่เราจะเอาไปแก้ปัญหาที่มันแบบเสียเวลาไม่ได้สร้างกำไร หรือมีประโยชน์ไม่ได้มากมายเนี่ย เอาเวลาตรงนั้นนะครับ มาคิดแผนธุรกิจ มาคิดนวัตกรรม มาคิดว่าจะทำยังไงให้ธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตไปได้ จากเดิมเราไม่เคยมีเวลามาทำตรงนี้เลย แต่ถ้ามันมีเวลาเนี่ย ธุรกิจของคุณเนี่ยจะโตขนาดไหน และเพียงแค่หลุดออกจากการเป็น The แบก โอกาสที่เข้ามา คุณจะสามารถไขว่คว้ามัน ทดลองมัน ลองศึกษามันได้มากกว่าเดิมหลายเท่าตัวแน่นอนครับ Business Process Management หรือ BPM คืออะไร มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ครับ BPM หรือแนวคิดในการปรับกระบวนการทางธุรกิจให้มีประสิทธิภาพ เพื่อลดต้นทุน ลดการใช้เวลา แล้วก็เพิ่มผลผลิตด้วยครับ โดยเราสามารถนำ Technology มายกระดับในเรื่องนี้ เพื่อให้ธุรกิจเดินไปถึงผลลัพธ์ได้อย่างราบรื่นที่สุดครับ ปัญหาใหญ่ๆของต้นทุนที่เยอะ ถ้าเราจะสรุปออกมาเป็นหัวใจของมันก็คือเรื่องของกระบวนการในการทำงานเนี่ยมันไม่ได้มีประสิทธิภาพครับ พอมันไม่มีประสิทธิภาพ คนมาทำมัน มันก็ยิ่งไม่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ถูกไหมครับ เราอาจจะไม่ได้มองมันว่ามันมีปัญหา เพราะว่าเราก็เห็นอยู่ว่ามันก็ทำงานได้อยู่แล้วนี่ มันก็จบโฟลว์ในตัวมันเองถูกไหมครับ แต่การที่มันทำงานได้เนี่ยไม่ได้แปลว่ามันดีที่สุดในจุดที่มันควรที่จะดีได้นะครับ และพอมันไม่ดี เงินที่เราจ่ายไปในแต่ละบาทเนี่ยมันก็ไม่คุ้มค่าเช่นกันครับ แนวคิดนี้เลยเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ค้นหาใช้ในการวิเคราะห์ตัวของข้อบกพร่องที่อยู่ในกระบวนการของเราครับ ออกแบบมันใหม่ แล้วก็สร้างมันขึ้นมาด้วย Technology ซึ่งในระหว่างการทำเนี่ยก็จะมีการติดตาม แล้วก็ปรับจูนปรับแต่งอยู่เสมอ เพื่อให้เราแน่ใจว่ากระบวนการใหม่ของเราที่ทำออกมาเนี่ยเป็นกระบวนการที่ยอดเยี่ยมกว่าเดิมครับ มีอยู่ สาม ระดับครับที่เราสามารถปรับใช้แนวคิด BPM ในการเอาเข้ามาช่วยลดความซับซ้อนความยุ่งยากของกระบวนการได้ครับ อย่างแรกเนี่ยเราเอามาช่วยในเรื่องของเอกสารครับ เน้นไปที่กระบวนการที่มันมีเอกสารเข้ามาเกี่ยวข้อง กระบวนการตั้งแต่การสร้างส่งต่อเซ็นอนุมัติหรือตรวจสอบนะครับ เราจะทำให้กระบวนการตรงนี้เกิดขึ้นในระยะเวลาที่สั้นที่สุดครับ เพื่อให้เกิดการอนุมัติได้เร็วมากที่สุดเช่นเดียวกันครับ ส่วนต่อมาเราเอามาช่วยในเรื่องของการจัดการงานครับ ส่วนนี้เราจะเน้นไปที่การปรับปรุงกระบวนการในการทำงานของพนักงานแล้วก็การคุมทีมครับ เพื่อให้เกิดการสั่งงานตามงานหรือดูสถานะภาพรวมเนี่ยเป็นไปได้ราบรื่นมากที่สุดครับ รวมถึงส่งต่องานกันอย่างเป็นระบบ แล้วก็ลดข้อผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นจากการทำงานเนี่ยให้ได้มากที่สุดครับ และส่วนสุดท้ายคือช่วยในการปรับปรุงการทำงานภาพรวมครับ เน้นไปที่กระบวนการภาพใหญ่ที่จะต้องมีการเชื่อมต่อข้อมูลเชื่อมต่อกระบวนการของหลายๆแผนกหลายๆส่วนเข้าด้วยกันครับผม เพื่อให้ธุรกิจโดยรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นมากที่สุดครับ ในส่วนนี้เราจะใช้ Technology เข้ามาช่วยได้มากเลยครับ อย่างเช่นส่วนของ Automation ครับหรือระบบอัตโนมัติ เอามาช่วยทำงานซ้ำๆจำเจเพื่อลดเวลาได้ครับ หรือการส่งต่อข้อมูลข้ามระบบกันเนี่ยโดยการใช้ เอ พี ไอ ครับ Technology ทั้งหลายเหล่านี้ครับที่จะมาช่วยเราได้ ส่วนใหญ่มักจะถูกแพ็คออกมาให้อยู่ในรูปแบบของซอฟต์แวร์ครับ เพื่อที่องค์กรเนี่ยจะสามารถเอาไปปรับใช้หรือ implement กับตัวแผนกต่างๆได้ง่ายครับ อย่างเช่นแผนกที่เกี่ยวข้องกับการดูแลจัดการเรื่องพนักงานหรือคนในองค์กรเนี่ยก็จะใช้ซอฟต์แวร์ประเภทที่เราเรียกว่า เอช อาร์ เอ็ม เอส หรือแผนกที่เกี่ยวข้องกับการขาย การดูแลลูกค้า การติดตามลูกค้า เราก็จะใช้ซอฟต์แวร์ประเภท ซี อาร์ เอ็ม และระบบที่เอาไว้วางแผนทรัพยากรทั้งหมดขององค์กรนะครับ เราก็จะเรียกว่า อี อาร์ พี เป็นต้นครับผม คือพอคุยมาถึงตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ แล้วอย่างเงี้ยเราจะเริ่มทำ BPM ได้ตอนไหน เราจะเริ่มจากจุดไหนดีครับ อย่างแรกที่อยากจะให้คิดก่อนไว้เสมอครับ ในการที่เราจะเริ่มปรับปรุงกระบวนการอะไรสักอย่าง เรามาเช็คก่อนว่าทำไมเราถึงต้องทำมัน ทำไมเราถึงมีไอเดียที่อยากจะปรับปรุงกระบวนการ ตอบตรงนี้ให้ได้ก่อนครับ สิ่งที่เราทำเนี่ยมันสอดคล้องกับแผนใหญ่ของธุรกิจเราจริงๆใช่ไหม ถ้าใช่ค่อยไปคิดในเรื่องต่อไปครับว่า เอ๊ะ จุดไหนที่เราควรจะต้องปรับปรุง หรือ Technology ไหนที่เราจะเอามาปรับใช้ แต่สำคัญครับ เริ่มต้นที่ทำไมก่อนครับ ทำไมเราถึงต้องปรับปรุงมัน โอเค แต่ถ้าเรารู้แล้วว่าเหตุผลที่เราจะต้องปรับปรุงเนี่ยมันชัดเจน มันสอดคล้องกับธุรกิจของเราแน่นอน ถ้างั้นมาเริ่มเลยครับ อันดับแรกครับ ให้เราเขียนกระบวนการปัจจุบันออกมาก่อนครับ เราอยากแก้จุดไหน เราลงพื้นที่เลยครับ ลงไปที่หน้างาน ลงไปที่คนที่ทำกระบวนการนั้นๆครับ แล้วไปดูว่ากระบวนการปัจจุบันที่เขาทำตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมันเป็นยังไง ดูแล้วว่าในแต่ละจุดของกระบวนการเขาใช้เวลาเท่าไหร่ ต้องประสานใครบ้าง มีข้อผิดพลาดตรงไหนไหม หรือจุดไหนที่เขาอาจจะมองไม่เห็นว่ามันเป็นปัญหา แต่เราไปดูแล้วว่า เอ้ย จุดนี้แหละ ต้องแก้ พอเราได้กระบวนการปัจจุบันมาแล้วเนี่ย step ต่อไปครับ step ที่สอง ก็คือการหาจุดที่เป็นปัญหาในกระบวนการนั้นๆครับ หรือจะเรียกว่าการ analyze ครับผม เราจะรู้ได้ไงว่าสิ่งนี้มันคือปัญหา ดูง่ายๆครับว่ากระบวนการในจุดไหนที่มันผิดพลาดเยอะ โดนแก้บ่อย ใช้เวลามาก เป็นคอขวด ต้องรอกันไปรอกันมา รวมถึงใช้เงินลงทุนไปเนี่ย แต่ได้ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยไม่คุ้มค่ากันเลยครับ มีจุดไหนที่เป็นสัญญาณบ้างครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับ ก็คือตัวเช็คเนาะว่ามีจุดไหนในกระบวนการของเราเนี่ยที่ยังมีจุดในการปรับปรุงเพิ่มอีกได้ไหม ถ้าคุณเจอเนี่ยยินดีด้วยครับ มันคือข้อดีที่จะทำให้กระบวนการของเราเนี่ยได้อัปเกรดแล้วครับ จากนั้น step ที่สามครับผม ก็คือออกแบบกระบวนการใหม่ครับ หรือที่เราเรียกว่าการดีไซน์หรือโมเดลนั่นเองครับ เมื่อเรามีกระบวนการปัจจุบันเรารู้จุดที่เป็นปัญหาปุ๊บ เราสามารถเอามาออกแบบมันใหม่ได้แล้วครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เราจะจำลองครับ ว่ากระบวนการใหม่หลังจากที่เรารู้แล้วว่าปัจจุบันมันเป็นยังไง ตรงไหนมันคือปัญหา เราจำลองออกมาครับว่า แล้วถ้าเราลองแก้ปัญหามันล่ะ กระบวนการจะเป็นแบบไหน กระบวนการในอุดมคติที่เราอยากจะให้เป็นแบบที่เราคิดแล้วว่า เฮ้ย ตรงเนี้ยมันแก้ปัญหาเดิมๆได้ มันเป็นยังไง เราเขียนมันออกมาใหม่ครับ เขียนออกมาเป็น flow เขียนออกมาเป็น procedure ครับ ซึ่งตรงเนี้ยเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจด้วยนะครับว่าปัญหาที่เราพยายามแก้เนี่ย ไอ้ solution ที่เราแก้มันเนี่ย มันไม่ได้ไปสร้างปัญหาอีกปัญหาใหม่อันนึง ที่มันไปชิ่งกระทบโดนโดยบังเอิญนะครับ โดยในระหว่างที่เราออกแบบกระบวนการใหม่เนี่ย เราลองดูนะครับว่ามีจุดไหนที่เราสามารถใช้ความสามารถ Technology เข้ามายกระดับให้กระบวนการตรงนั้นน่ะมันลื่นได้อย่างไม่น่าเชื่อได้บ้างครับ เอาล่ะ เมื่อเราออกแบบเสร็จแล้ว เราก็ต้องเอามาปรับใช้จริงครับ ก็คือข้อ สี่ นี่แหละ ก็คือเอามาลอง implement ครับ การเอาไปปรับใช้จริงเนี่ยอาจจะเริ่มลองจากกลุ่มเล็กๆ ที่ไม่ต้องคนเยอะก่อน ลองทดลองว่ากระบวนการนี้ถ้ารันไปจริงๆเนี่ย มันจะเป็นยังไง มันราบรื่นตามที่เราคิดไว้จริงไหม พอเราทดลองในกลุ่มเล็กๆเสร็จแล้วเนี่ยเราจะขยายไปในกลุ่มที่ใหญ่ขึ้นเอาไปปรับใช้ในวงที่กว้างมากขึ้น เราก็ต้องดูดีๆครับว่าเราสื่อสารกับ stakeholder หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้ครบถ้วนแล้วหรือยัง เรา train เขาพร้อมแล้วหรือยังไหม หรือบอกข้อจำกัด หรือบอกว่าเออเนี่ยกระบวนการนี้มันต่างจากของเดิมยังไงบ้าง เพื่อให้เขารู้ก่อนให้เขาได้เตรียมตัวได้ ก่อนที่เราจะลอง run ตัวของกระบวนการใหม่ ให้มันดีแล้วก็ราบรื่นมากที่สุดครับ ส่วนที่ ห้า ครับ จะเรียกว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่เป็นหัวใจหลักๆ อีกส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกันครับ ของใหม่ที่เราทำออกไปเนี่ย เราจะรู้ได้ว่ามันดีหรือมันแย่ ถ้ามันแย่เนี่ยมันแย่ที่อะไร มันก็คือเราจะต้องติดตามกระบวนการตรงนี้ ติดตาม feedback จากคนในหน้างานเนี่ยไปเรื่อยๆครับ กระบวนการนี้ถือว่าเป็นกระบวนการที่สำคัญครับ เราไม่สามารถอยู่ๆออกแบบของชิ้นแรกเนี่ยแล้ว perfect ออกมาได้เลยครับ มันอาจจะได้ แต่มันก็มีแนวโน้มค่อนข้างมากทีเดียว ที่มันจะไม่ perfect ในทีแรก ซึ่งการไม่ perfect นี่แหละครับ เราก็เลยจะต้องมาติดตามดูว่าจุดไหนพอไปใช้จริงแล้ว มันยังมีปัญหาอยู่ครับ รวมถึงเช็คด้วยครับว่ามันมีปัญหาใหม่ๆโผล่มาด้วยหรือเปล่า และส่วนสุดท้ายครับ เมื่อเราติดตามวัดผลอะไรมาหมดแล้วเนี่ย อย่าลืมครับ กลับไปแก้ไขมันด้วยครับ เรากลับไปปรับ ปรับให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นอย่างที่มันควรจะเป็นมากที่สุดครับ พอทำไปสักระยะเนี่ย เราอาจจะลองสังเกตดูก็ได้นะครับ ว่ามันมีจุดไหนที่มันค่อนข้างสมบูรณ์เพียงพอที่เราจะแปลงมันให้มันเป็นระบบอัตโนมัติ ที่จะเอา Technology ไปช่วยทำให้มันราบรื่นไปให้ถึงขั้นสุดได้มั้งครับ เอาล่ะ ซึ่งการที่เราจะปรับปรุงกระบวนการให้ผ่านไปได้ราบรื่นสมบูรณ์ได้เนี่ยครับ จริงๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการวางแผนที่ดีด้วยครับ การวางแผนที่ดีและสอดคล้องกับตัวของภาพใหญ่ของเป้าหมายองค์กรครับ รวมถึงนโยบายที่จะต้องมาสนับสนุนเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และหัวใจอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือการสื่อสารครับ เพื่อให้คนทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการที่เรากำลังจะปรับปรุงเนี่ยร่วมแรงร่วมใจให้มันสำเร็จไปด้วยกันครับ เพราะว่าในการที่เราจะปรับปรุงกระบวนการเราต้องดูด้วยใช่ไหมครับว่ามันสร้างผลดีให้กับใครบ้าง และไม่ได้ไปสร้างผลเสียอื่นๆ ให้กับคนอื่นเช่นเดียวกันครับ ตั้งแต่คนทำงานจนไปถึงหัวหน้า โดยที่ต้องมั่นใจว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับพวกเราจริงๆครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถปรับใช้ BPM กับทุกๆอุตสาหกรรมได้นะครับ จุดไหนที่มันมีกระบวนการ จุดนั้นน่ะก็ใช้ BPM ได้เช่นเดียวกันครับ จากที่ผมยกตัวอย่างมาทั้งหมดเนี่ย เราสามารถเอาไปแตกต่อ หรือว่าเอาไป get ไอเดียต่อได้ว่าเราจะปรับปรุงจุดไหนที่มันเข้ากับธุรกิจของเราได้ครับ ส่งงานต่อแจ้งเตือน เตรียมข้อมูล ดูภาพรวม ทำรายงาน ทำ report ส่งการต่ออายุสัญญา ทำเอกสาร ร่างแบบฟอร์ม หรือว่าใช้ เอ ไอ มาช่วยคิดคำที่จะพูดกับลูกค้า หรือดูความคืบหน้าของงาน อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งหลายๆจุดเนี่ยเราก็สามารถเอาระบบอัตโนมัติหรือ Automation เนี่ยเข้ามาช่วยการทำงานซ้ำๆได้ครับ เพื่อทำให้มันง่ายครับ แล้วก็ลดต้นทุนในเรื่องของต่างๆครับ ทั้งเวลาต้นทุนค่าแรง แล้วก็ลดข้อผิดพลาดด้วยครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีเวลาเหลือแทนที่จะต้องไปแก้ปัญหาจุกจิก เอามาใช้กับเรื่องที่สำคัญกว่าครับผม หวังว่าเนื้อหาวันนี้ครับน่าจะพอให้ใครหลายคน get ไอเดีย แล้วก็เริ่มที่จะมีแนวคิดไปปรับปรุงกระบวนการของธุรกิจหรือองค์กรตัวเองเนี่ยเพื่อลดต้นทุนแล้วนะครับ ในอนาคตอาจจะมาเล่าในเรื่องของกระบวนการเชิงลึก และก็เทคนิคในการทำเรื่องนี้กันเพิ่มนะครับ เพื่อเอาไปปรับใช้กันได้มากยิ่งขึ้นครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ